สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือ 2 อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลย เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์นะคะ หรือว่าลูกค้าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถ หรือการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะหนูเล็กมีรถเข้าใหม่แล้วก็มีรถในสต็อกเยอะแยะเลยนะคะที่จะรีวิวให้ชมกันทุกวัน และสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมารีวิวนะคะ ตัวรถน่าใช้อีกหนึ่งคันบอกเลยคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 4,000 เท่านั้นเองนะสำหรับตัว Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2010 คันนี้ CNG แท้โรงงานเลยนะ ราคาขาย 225,000 บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์เพียง 203,000 นะ รถวิ่งมาประมาณ 12 ปีนะ เลขไมล์ขนาดนี้ถือว่าไม่มาก คันนี้เลขทะเบียนนะคะกค 4519 อุทัยธานี แต่เดี๋ยวต้องมีการโอนเข้าเป็นกรุงเทพมหานครนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถกันเลยสำหรับคันนี้เป็นตัวโฉมหน้าแบนนะโฉมหน้าแบนหลายคนตามหากันนะ แล้วยิ่งเป็น CNG ด้วยช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ ใช้ CNG แท้โรงงานปลอดภัยแน่นอนนะคะอ่ะในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถนะคะสำหรับดวงไฟด้านหน้านะคะ อันนี้ดวงไฟโคมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ เป็นไฟแบบ multi-reflector หลอดไส้แบบนี้นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นหน้าแบนมีโครเมียมตกแต่งนะคะ ตรงนี้ด้วย 2 เส้น พร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็น Toyota อยู่ตรงกลาง คันนี้นะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้ว 1 คู่นะคะ อ่ะตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กน็อต5ลูกนะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยลูกค้าจะได้เป็นยาง Bridgestone นะ ได้ยาง Bridgestone รหัสยาง 195/65 R15 สัปดาห์ยางคันนี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะสัปดาห์ที่ 03 ปี 2020 ลักษณะของตัวยางยังไม่เสื่อมสภาพนะคะลูกค้า ตัวยางเนี่ยยังใช้งานได้อีกนะคะ ปีเลย เป็นปีเลยนะ อ่ะช่วงล่างนะคะ ช่วงล่าง ซุ้มลงซุ้มล้อเขาไม่มีสนิมนะ ลูกค้าค่ะคันนี้ไม่ใช่รถจมน้ำนะคะ ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะคะ ไม่ใช่รถเกิดอุบัติเหตุหนักชนหนักนะคะพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีแน่นอนนะ ทางบริษัทเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าแน่นอนนะอ่ะในส่วนของตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้นะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยแล้ว 4 บานนะคะ แล้วก็ตัวกระจกก็บานเดิมแท้จากโรงงานเช่นกัน คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มให้นะคะ หากลูกค้าสนใจจองคันนี้ออกรถคันนี้นะคะ ทางร้านติดฟิล์มให้เลยฟรีๆ ติดฟิล์มให้เลยฟรีๆนะคะ มือเปิดคันนี้เป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีกันรอยโครเมียมแบบนี้มาให้ด้วย หากลูกค้าไม่ชอบนะคะ สามารถถอดออกได้ในส่วนของตัวกันรอย ดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ติดสเกิร์ตมาให้แล้วด้วย ติดตัวสปอยเลอร์มาให้อีกต่างหากนะ สเกิร์ตมีมาเรียบร้อย ติดสปอยเลอร์มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งพร้อมมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นตัว 1.6 ตัว E นะ ขออภัยลูกค้าด้วย เป็นตัว 1.6 ตัว E CNG แท้โรงงาน เซ็นเซอร์ติดให้เรียบร้อย 2 จุดค่ะ พร้อมกับไฟทับทิมด้านล่าง ดวงไฟท้ายของเขาจะเป็นลักษณะแบบดวงไฟกลมๆแบบนี้นะ เป็นไฟกลมๆ เดี๋ยวเราดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับรถราคานี้นะ 225,000 เท่านั้นเอง ผ่อน 3-4 พันค่ะลูกค้าผ่อนสบายๆนะ ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ซะอีก ดูภายในสำหรับภายในคันนี้ได้เป็นภายในสีเบจนะ ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยพร้อมสวยพร้อมใช้งาน ลักษณะโครงสร้างต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเขาแหละนะคะคันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าเก็บงานมาให้แล้วนะคะ ตัวสีเนี่ยรถ 12 ปีนะ ต้องมีเก็บทรงเก็บสีมาให้บ้างนะคะ ตัวเบาะก็ปรับสภาพมาให้แล้วเช่นกันนะคะ เป็นเบาะสีเบจ เบาะสีเบจแบบปรับเลื่อนเองนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวระบบ CNG ของเขา กระจกเขาเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะคะพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านแบบนี้ไป นี่ แล้วก็บริเวณคอนโซลนะคะ คอนโซลเป็นสีดำนะ แล้วก็ตัว อันนี้มีกล่อง cool box มาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะคะ ใส่แผ่นได้เล่นโหมด FM AM นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับด้วยกัน พร้อมกับช่องเสียบ AUX แบบนี้ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได นี่ ฐานเกียร์ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ขอบเกียร์ก็จะตกแต่งเป็นสีคล้ายๆโครเมียมเลยนะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ มีให้ 2 จุดแบบนี้ พวกวัสดุในเรื่องของไฟนะคะ แอร์นะคะ ของเหลวนะ ทางร้านมีการตรวจสอบสภาพดูแลให้ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะ ทางเราดูแลให้เป็นอย่างดี แล้วก็ในส่วนของเบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งแถวหลัง ลักษณะตัวเบาะนั่งแถวหลังก็ปรับสภาพมาให้แล้วเช่นกันค่ะนะ อันนี้คือปรับสภาพให้ลูกค้าพร้อมใช้เลยนะคะ พร้อมใช้เลยออกรถไปเนี่ย ออกรถ0 บาทได้สำหรับคันนี้ถึงแม้จะเป็นปี 2010 แต่ยอดจัดยังได้อยู่นะ ฟรีดาวน์ได้ถ้าลูกค้ามีเครดิต เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านหลัง ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ช่องเก็บสัมภาระก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ เพราะว่าติดตั้งตัว CNG มาแล้วนะคะ ก็จะเหลือช่องเก็บสัมภาระให้ประมาณนี้เลย มาวัสดุในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือแม่แรง ยางอะไหล่ล้ออะไหล่นะคะ มีให้ครบพร้อมเลย มีให้ครบพร้อมเลย เดี๋ยวเราดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะคะ ดูห้องเครื่องกันบ้างมาถึงในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องของเขาเนี่ยเป็นตัวเครื่องแบบ ขนาด 1,600 ซีซีนะ เนื่องจากเป็นตัว CNG ฝาครอบเครื่องของเขาจะไม่มีอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ ออกมาเลยนะ ตั้งแต่ออกมาเลยจะไม่มีตัวฝาครอบเครื่อง เพราะของเขามันติดตั้ง CNG มาจากโรงงานสำหรับตัวคันนี้มีการดูรายละเอียดในเรื่องของของเหลวนะคะ น้ำกลั่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ อันนี้ตรวจสอบให้ CNG เรามีการตรวจสอบคุณภาพของตัวถังให้เรียบร้อยนะคะ รับประกันในส่วนของคุณภาพเลยของตัวรถบริษัทเพชรยนต์นะคะ คัดมาเกรด A แน่นอนนะลูกค้าถึงแม้ว่าจะเป็นรถราคานี้เราก็คัดรถมานะ เพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้านะคะนี่ โครงสร้างต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานนงคานหน้านะคะนี่ให้ลูกค้าเห็นกันแบบนี้เลย สวยๆนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 0933892888 นัดวันเวลาเข้ามาดูรถกันได้เลยนะ เพราะว่าที่นี่เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียว มีเซลล์รอให้บริการลูกค้าเป็นจำนวนมาก หรือลูกค้าที่อยากจะออกรถกับหนูเล็กให้หนูเล็กเป็นผู้ดูแลนะคะ ติดต่อโทรหาหนูเล็กได้เลย เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้นี้สำหรับบริการหรือจะเป็นในส่วนของตัวของแถมต่างๆ คุยกับหนูเล็กได้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยที่มีการอัปเดตลง วันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ